สวัสดีค่ะ FC นี่ เจ้วาน เก็บดอกหอมแดงค่ะ เพราะว่ามันเริ่มลงหัวแล้วออกดอกเยอะ เราไม่เก็บ ถ้าไม่เก็บแล้วหัวมันจะไม่โตค่ะ เก็บดอกหอมแดงค่ะ อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำแบบบ้านเรานั่นแหละ แบบประเทศไทย นี่หอมพันธุ์มาจากไทยนะคะ หอมแดงหัวแดงแปรดเลย ดูโคนแดง แล้วเราก็ได้ดอกไปเนี่ย อร่อยมาก เก็บทุกวันออกทุกวันเลยค่ะ ก่อนที่ดอกหอมจะบานเราต้องเก็บออกก่อนไม่งั้นมันแข็ง ก้านนี่แข็ง พอก้านนี่แข็ง มันจะไม่ใหญ่ หัวไม่ใหญ่ค่ะ ตอนนี้ถ้าเราเก็บไวๆมันจะใหญ่มากสวย ล้มซะแล้ว <laughs> นี่ค่ะ สวยมาก ถ้าเราไม่เด็ดอย่างนี้ หัวไม่ใหญ่ค่ะ ถ้าเราให้ดอกบานแล้วมันไม่ใหญ่ เราต้องเก็บตั้งอ่อนๆนะดูสิคะเต็มหมดเลย อร่อยดอกหอม ก็หอมไทยนี่แหละค่ะ แต่เพียงเราเปลี่ยนสถานที่เรามาปลูกในประเทศญี่ปุ่นแค่นั้นแหละ เก็บทุกวัน ไม่ยุบไม่ยอก ดูสิคะ เต็มหมดเลย ดอกหอมทั้งนั้น <laughs> ได้เยอะแยะเลยค่ะ ดอกหอมทั้งนั้น